สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม J&D IT นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูรถยนต์ Ford Ranger XLT นะครับ ตัว Next Gen นะครับ รูปร่างหน้าตาดูสวยงามนะครับ ราคายังไม่สามารถระบุได้นะครับตอนนี้นะครับ ส่วน ราคาและรายละเอียดนั้น ถ้ามีอะไรอัปเดตผมก็จะรีบอัปเดตแล้วก็ให้คุณผู้ชมรับชมกันนะครับ ต้องขออภัยไว้ด้วยณที่นี้ด้วยนะครับ ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับรายละเอียดรูปร่างภายนอกภายในนะครับคร่าวๆนะครับ ให้คุณผู้ชมได้รับชมว่ารุ่น XLT ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรไปจากต่างไปจากรุ่นพี่นะครับ รูปร่างหน้าตาก็สู้กับค่ายเจ้าตลาดได้นะครับ เทคโนโลยีก็ยังให้มาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องด้านหลังนะครับ โฉมเดิมไม่ได้กล้องนะครับ XLT โฉมเดิมจะไม่ได้กล้อง จะได้เฉพาะตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ สี่ จุด แต่โฉมนี้เซ็นเซอร์หายไปนะครับ คุณผู้ชมสังเกตได้จาก ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยครับ เห็นไหมครับอันนี้น่าจะเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับ เพราะที่ผมเห็นก็คือเห็นเฉพาะเป็นเบาะเบาะผ้านะครับ เกียร์ออโต้นะครับ XLT ก็จะมีตั้งแต่รุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ เริ่มต้นจะเป็นตัว สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ หก สปีด เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ แล้วก็จะมีตัวออโต้ หก สปีด สี่คูณสี่ นะครับ สี่คูณสี่ นั้นอาจจะได้ตัวเซ็นเซอร์หรือเปล่าผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่เห็นรถเลยนะครับ ก็เห็นเฉพาะตัวรุ่นเริ่มต้นอยู่นะครับณตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ผมจะมาพูดรอบๆตัวรถนะครับ สิ่งที่เห็นเด่นชัดเลยนะครับ รอบตัวรถเลยก็คือที่แตกต่างไปจากโฉมเดิมนะครับ XLT Next Gen อันดับแรกนะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็ดูสวยงามขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนดูนะครับ มีเขียนว่า Ranger ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าซื้อแพ็กเกจเสริมตัว Blind Spot ตัวเซ็นเซอร์เป็นฝั่งตรงนี้นะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างระหว่างตัวรุ่นสปอร์ตและ XLT นะครับ ไฟท้ายนะครับ ผมจะให้คุณผู้ชมมาดูไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายของรุ่นสปอร์ต เห็นไหมครับ สปอร์ตจะได้ไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟเบรก ส่วนไฟเลี้ยว ไฟถอยหลังนะครับ ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ อ่ารุ่นสปอร์ตก็จะไม่มีเซ็นเซอร์เหมือนกันนะครับ XLT แน่นอนไม่มีเหมือนกันแน่นอนนะครับ เพราะว่าก็เรียกว่าเป็นรุ่นที่ราคาจับต้องได้ก็ไม่แพงไม่สูงเกินไปนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ฟีเจอร์ต่างๆก็ยังให้มาเยอะนะครับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่ไปจากรุ่นพี่สักเท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับคู่แข่งก็ถือว่าสู้กับเขาได้นะครับ และก็บางอย่างอาจจะล้ำกว่าคู่แข่งด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยนะครับ Ford ก็ให้มาตั้งแต่โฉมเดิมจะเต็มอยู่แล้วโฉมเดิมนะครับ โครงสร้างตัวถังรถเนี่ยเรียกได้ว่าหายห่วงปลอดภัยนะครับ ช่วงล่างหนึบนะครับ เข้าโค้งเอาอยู่นะครับ ผมคนหนึ่งแหละที่เป็นคนที่คือใช้งานจริงนะครับ ผมก็ใช้ตัว XLT มา สี่ห้า ปีแล้วก็ถือว่าคุ้มนะครับ จากประสบการณ์ในการขับขี่นะครับ ผมก็ขับไปด้วยความเร็ว ผมมาเล่าอย่างนี้ก่อนครับ ให้คุณผู้ชมฟังนะว่าผมก็เคยจากจากประสบการณ์จริงในการขับ Ford Ranger XLT นะครับ ขับด้วยความเร็วประมาณ แปดสิบ นะครับ เจอน้องหมาวิ่งตัดหน้านะครับ ผมก็ด้วยความตกใจเลยหักหลบทันทีนะครับ ก็รถก็ยังแบบถือว่าควบคุมอยู่นะครับ ก็ไม่สะบัดอะไรก็ยังไปต่อได้นะครับ ก็ถือว่าเอามาแชร์มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ผมก็เลยชื่นชมว่าช่วงล่างเขาเอาอยู่จริงๆนะครับผมก็เคยขับรถของของน้องชายนะครับ ก็เป็นค่ายญี่ปุ่นแล้วกันผมไม่ออกชื่อนะครับ ผมก็ลองขับแล้วจากเหตุการณ์จริงนะครับ ผมก็ขับประมาณ แปดสิบ เหมือนกันนะครับ ลองเลี้ยวหักหลบเร็วก็ ก็เหวอนะครับ <laughs> เรียกว่าเหวอเลยนะครับ ก็จากนั้นก็ไม่ไม่กล้าทำอีกนะครับ ก็ save ชีวิตของเราไว้ก่อนนะครับอ่ามานี้ผมก็เล่าสู่ให้คุณผู้ชมฟังนะครับ ก็อันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบรถคนไหนดีคนไหนไม่ดีนะครับ ก็คือขึ้นกับความสามารถในการขับขี่ของเราด้วยนะครับ คือเราชำนาญหรือเราเชี่ยวชาญแค่ไหนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นกับตัวรถด้วยนะครับ ถ้ารถการทรงตัวดีก็ทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าคนจะขับเก่งไม่เก่งก็สามารถควบคุมได้รถเอาอยู่ง่ายงั้นก็ถือว่าทำให้เราปลอดภัยขึ้นนะครับมาต่อกันนะครับรุ่น XLT จะได้กล้องหลังนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับโฉมเดิมก็ตัวเซ็นเซอร์หายไปนะครับแล้วก็ที่เด่นชัดนะครับ บันไดข้างนะครับ บันไดข้างก็จะเพิ่มมา เห็นไหมครับ จะมีปั๊มโลโก้ Ford ด้วยนะครับตัวนี้ต้องใส่ใจนะครับแม็กนะครับ มองรอบๆคันนะครับแม็กก็จะได้คนละลายกับตัวสปอร์ตและคนละลายกับตัว Wildtrak นะครับโฉมเดิมจะได้เป็น สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับโฉมนี้ก็ขนาดยาง น่าจะไม่หนีจากเดิมนะครับ แน่นอนว่าได้ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ บันไดข้างนะครับ บันไดข้างได้เหมือนกับตัวสปอร์ตเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ไปดูนะครับ เห็นไหมครับ ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนรุ่นสปอร์ตเนี่ยล้อแม็กจะได้คนละลายกันนะครับ ขนาดยางจะได้สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด ได้ยางกู๊ดเยียร์ส่วนตัว XLT แน่นอนว่ายางไม่ได้เป็นของกู๊ดเยียร์นะครับ เห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับ ได้บริดสโตนนะครับ ยางก็จะได้คนละยี่ห้อกันละล้อแม็กไม่เหมือนกันนะครับ แต่เทคโนโลยีความปลอดภัยก็ถือว่ายังให้เยอะนะครับเอ่อทีนี้ผมจะพามาดูอ่ะผมขอดูพาไปดูรูปร่างหน้าตารอบๆคันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูภายในกันนะครับ ทีนี้จะให้มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าอันนี้จะแตกต่างกับตัวรุ่นสปอร์ต แตกต่างกันอย่างไรใช่ไหมครับ อันดับแรกเลยนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ โครเมียม อ่า ไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็นโครเมียม อ่าทีนี้มาดูตัวรุ่นสปอร์ต เห็นไหมครับสปอร์ตจะเป็นสีกาไฟ กาไฟนะครับเป็นรุ่นออกทรงสปอร์ตดุเลยนะครับ ไฟตัดหมอกตรงนี้จะไม่มีโครเมียมเห็นไหมครับ อ่า รุ่นสปอร์ตยังได้เป็น แอล อี ดี นะครับ XLT อ่าเราไปสังเกตพร้อมๆกันนะครับว่าได้เป็น แอล อี ดี หรือเปล่า จากคร่าวๆอืม น่าจะไม่ได้ แอล อี ดี นะครับจะเป็นหลอดไส้นะครับ แต่ได้ไฟตัดหมอกมาให้เหมือนเดิมเพราะโฉมเดิมก็จะเป็น โฉมเดิมก็จะเป็นแบบไฟหลอดไส้นะครับเป็นไฟตัดหมอกนะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับมองเห็นในไกลนี้แบบรู้เลยว่าเป็น XLT นะครับตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ ซื้อแพ็กเกจเสริมเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็ อาจจะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆอันนี้คือต้องขออภัยด้วยเพราะว่าข้อมูลผมยังไม่ได้มาเลยนะครับ นี่คือรูปร่างหน้าตา ก็ถือว่าสีนี้ก็สวยงามนะครับ ตัว XLT ทีนี้ นี่คือ รูปร่างหน้าตาอันนี้มาจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับรูปร่างหน้าตา สิ่งที่แตกต่างเลยนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ แต่แต่ของต่างประเทศเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็มีตัว เรดาร์ด้วยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ที่เห็นขับทด ที่วิ่งทดลองขับนะครับที่คุณผู้ชมเอาไปลงในกลุ่มชมรมคนรักฟอร์ดนะครับ แต่พวงมาลัยอยู่ด้านซ้ายนะครับตัวนั้นก็จะมีเซ็นเซอร์ข้างหน้าข้างหลังนะครับ แต่แต่ไม่อาจจะไม่จำหน่ายในบ้านเรานะครับอาจจะขายต่างประเทศนะครับ ตัวนี้ที่เห็นวิ่งทดสอบจะเขียนว่าสี่คูณสี่นะครับ จี จี ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับบ้านเราไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องรอข้อมูลถ้าผมได้ข้อมูลผมก็จะรีบ ออกมาลงให้คุณผู้ชมดูอีก อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เนี่ยจะมีหลายสีนะครับคุณผู้ชมนะครับสีดำนะครับสีเทาด้วยนะครับ สีขาว สีนี้แล้วก็สี silver นะครับ ทีนี้มาดูตัวจริงของบ้านเรานะครับ แน่นอนนะครับ ผมลืมบอกไปว่าตัวฝาท้ายไม่ได้ Easy Lift แน่นอนนะครับ ไม่ได้ผ่อนแรงนะครับ ตัวสปอร์ตก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ และก็แตกต่างกับตัวสปอร์ตอย่างไร อันดับแรกนะครับ โช้ค monotube XLT จะไม่ได้นะครับคุณผู้ชม โช้ค monotube จะได้ตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะครับ แน่นอนว่าการวิ่ง feeling ในการขับอาจจะแตกต่างกันแน่นอนกับตัวรุ่นสปอร์ตและรุ่น Wildtrak นะครับ เพราะว่านั้นคือโช้ค monotube โช้ค monotube ทำงานความเร็วต่ำเนี่ยอาจจะแข็งๆหน่อยแต่เร็วสูงก็จะทำให้แบบเรียกได้ว่านุ่มหนึบนะครับ การขับขี่การตัวก็จะว่าคือทำให้แบบขับดียิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดูภายในนะครับ สีทันถ่ายรูปอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ภายในเกียร์ธรรมดานะครับ เบรกมือยังเป็นธรรมดาอยู่นะครับ เบาะก็ธรรมดานะครับ เบาะผ้า การปรับเบาะก็ปรับแมนนวลนะครับ แต่ยังได้จออยู่นะครับแมนนวลนะครับ กระจกมองหลังตัดออโต้ไหมโฉมเดิมตัดออโต้โฉมนี้ ผมยังไม่มีข้อมูลนะครับ นี่คือเบาะผ้าของ XLT ลายก็ดูสวยงามนะครับ แต่ยังได้จอคอนโซลตรงกลางมานะครับได้ สิบ นิ้วนะครับ ฟังก์ชันตรงพวงมาลัยก็ยังให้มานะครับ การเดินด้ายก็คนละสีกันกับตัวสปอร์ตและตัว Wildtrak นะครับ หัวเกียร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ยังให้ระบบ Wireless Charger มานะครับ นี่ครับสังเกตจากตรงนี้ก็จะมีปุ่มควบคุมตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่ายังให้เทคโนโลยีอะไรมาเยอะ เยอะพอสมควรนะครับ ก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรกับคู่แข่งนะครับ เผลอๆอาจจะเยอะกว่าคู่แข่งด้วยด้านข้างนะครับ ด้านข้างที่คล้ายกับตัวสปอร์ตเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวสปอร์ตนี่นะครับตัวสปอร์ตเห็นไหมครับ คล้ายกันเลย ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ นี่คือตัว XLT นะครับ ส่วนราคานั้นถ้าอัพถ้าผมได้ข้อมูลมาผมจะรีบอัพให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าข้อมูลรายละเอียดราคานะครับ สเปครายละเอียดอะไรพวกนี้นะครับ สิ่งไหนที่ผมค้างไว้ผมก็จะรีบอัพให้คุณผู้ชมดูอีกทีแล้วกันนะครับ ส่วนราคาสเปคของรุ่นสปอร์ตนี่นะครับคุณผู้ชม อ่าแพ็กเกจอะไรก็ตรงนี้นะครับ นี่คือราคาบวกแพ็กเกจนะครับ MT ก็บวกแพ็กเกจ นี่ครับ สามหมื่น สามหมื่น อันนี้ก็ สามหมื่น แล้วเขาเป็นสีก็พร้อมชุดแต่งอะไรก็บวก ห้าพัน นะครับ ก็คือแผ่นโลหะนะครับกันกระแทกใต้ท้องรถนะครับ อันนี้คือตัว สี่คูณสี่ นะครับ เอ่อ รุ่น XLT ก็รุ่นก็จะไม่ต่างกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีสามรุ่น แมนนวล เอ ที แล้วก็ สี่คูณสี่ แต่แตกต่างกันด้านเทคโนโลยีนะครับ บางอย่าง ตัวสปอร์ตจะมีเยอะกว่า XLT อาจจะไม่มีนะครับ และก็ผมจะพาเพื่อนมาดู สิ่งหนึ่งนะครับ สปอร์ตตรงนี้นะครับเห็นไหมที่ลากจูงมาให้ครบนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ของสปอร์ตก็จะมีเรือซื้อแพ็กเกจเสริมนะครับ ตัวนี้มีนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบองศานะครับ อ่ะผมจะมาดูหน้า เห็นไหมครับ สิ่งที่หายไปนะครับ มีอยู่ข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างนี้ไม่มีนะครับ อ่า ความแตกต่างนะครับ สปอร์ตกับตัว XLT นะครับ สปอร์ตให้มาครบเลย XLT มีให้ข้างเดียวนะครับ เซ็นเซอร์ ตรงนี้ อ่า ด้านหน้า ซื้อแพ็กเกจเสริม น่าจะได้มาเยอะนะครับ น่าเซ็นเซอร์น่าจะให้มาประมาณ สี่ จุดนะครับ ก็บวกตัวนี้ด้วย กล้อง สามร้อยหกสิบองศา อาจจะ อาจจะนะครับ คุณผู้ชมอาจจะมี ถ้าซื้อแพ็กเกจเดี๋ยวผมขอรอให้ผมได้ข้อมูลเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะได้รูปแล้วผมจะรีบมาอัพให้คุณผู้ชมดูนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับในการติดตามรับชม และก็ คุณผู้ชมก็ ถ้า กด Subscribe หรือ กดติดตามก็จะเป็นขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ให้คุณผู้ชมนะครับ ก็อัปเดตคลิปอะไร ข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ให้คุณผู้ชมดูนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับในการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ